สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุตามระเบียบใหม่ ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งระเบียบดังกล่าว ระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะจ๊ะกับหลายๆท่านช่วงนี้ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้ดูให้ว่าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยังบางท่านอายุ หกสิบ ปีแล้วยังไม่ลงทะเบียนผู้สูงอายุก็สอบถามผอ.น้อยเข้ามาเช่นกันนะคะค่ะก็มีอยู่ท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ห้าท่านเกิดวันที่ห้าเมษายนสองห้าศูนย์แปดยังไม่ลงทะเบียนผู้สูงอายุเลยลงช่วงนี้ทันไหมวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะสำหรับท่านที่เกิดวันที่ห้าเมษายนสองห้าศูนย์แปดค่ะลงให้ด่วนให้ไวลงในช่วงนี้เลยนะคะวันที่ผอ.น้อยลงคลิปก็คือวันที่ยี่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะก็ท่านพลาดไปแล้วนะคะเมษาพฤษภามิถุนาค่ะก็สองเดือนค่ะให้ด่วนให้ไวสำหรับท่านที่สอบถามมาเกิดวันที่ห้าเมษายนสองห้าศูนย์แปดยังไม่ลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะให้ไปลงเลยในช่วงนี้ให้ด่วนให้ไวเพราะว่าโดยปกติแล้วถ้าท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะถ้าท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุก่อนที่ท่านจะอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์นะคะท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพตั้งแต่เดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปแต่ท่านเกิดวันที่ห้า เมษายนสองห้าศูนย์แปดยังไม่ลงทะเบียนผู้สูงอายุให้ลงในช่วงนี้เลยไม่ควรให้เกินเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะจ๊ะค่ะเพราะอะไรเพราะว่าตามระเบียบใหม่ที่ผอ.น้อยนำเรียนประชาสัมพันธ์ในเบื้องต้นจะเอื้อประโยชน์สำหรับท่านที่อายุหกสิบปีขึ้นไปแล้วยังไม่ลงทะเบียนผู้สูงอายุ ค่ะลงในช่วงเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยที่ไม่ต้องรอในปีงบประมาณถัดไปเหมือนระเบียบเดิมนะคะค่ะเพราะว่าท่านไปลงหากท่านไปลงในเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะค่ะท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปไม่มีย้อนหลังนะจ๊ะไม่มีย้อนหลังให้ด่วนให้ไวค่ะท่านที่สอบถามมาห้าเมษายนสอ ห้าศูนย์แปด ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะคะถ้าท่านขยับไปลงในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะท่านก็จะได้รับในเดือนถัดไปนะคะจะไม่มีย้อนหลังค่ะไปลงที่ไหน ไปลงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมบางธนาคารถ้าเจ้าตัวไปเปิดบัญชีไว้นานๆไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชีไม่มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนไม่มีการทำธุรกรรมเกี่ยวกับบัญชีธนาคารอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบนะคะค่ะก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุบัญชีต้องมีการเคลื่อนไหวถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่านได้สำเร็จค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไปใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ